สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำลาบเห็ดขอนนะคะ ก็ พอดีว่า มีน้องคนหนึ่งเขาให้เห็ดขอนมานะคะ อยู่ต่างแดนเนาะ เราก็ไม่ได้กินนานแล้วค่ะ เป็นหลายปีแล้ว เป็นยี่สิบปีแล้ว เห็ดขอนนะคะ ที่เราเอาไปต้มแล้ว แล้วก็หั่นแล้วนะคะ เพราะว่าบานแล้วนะคะ มันเขาจะมีความเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ ก็ต้มนานๆนะคะ อันนี้เนื้อปลาทอดค่ะ เป็นปลาทะเลนะคะ ใครจะใช้เป็นปลาทูหรือปลาอะไรก็ได้นะคะ พอดีเรามีปลาทอดเหลืออยู่ ก็เลยอยากแกะเอาแต่เนื้อมานะคะ มีพริกป่นนะคะ มีผักชีใบเลื่อย มีมะนาว แล้วก็ มีหัวหอมนะคะ ใครจะใส่เยอะก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ มะนาวของเราก็ไม่มีสีเขียวนะ อยู่ต่างแดนนะคะ มะนาวอะไรก็เอาหมดนะคะ มะนาวเหลือง มะนาวเลมอนนะคะ แล้วก็นี่มีน้ำตาลกับชูรสนะคะ เราเอาใส่ในนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มนะคะ อันนี้ต้มแล้ว เราแกะฉลากออกนะคะ คือใช้น้ำปลาร้าต้มของยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ จะมีน้ำปลาด้วยนะคะ แล้วแต่ใครชอบเค็มนะคะ แต่พอดีเราคิดว่าปลาร้ามันเค็มอยู่แล้วเนาะ ก็เลยไม่ได้เอามานะคะ เราจะเอาไปตำกันเลยนะคะ
ตำเนี่ยเราจะตำให้ละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าฟันเราไม่ดีแล้วแหละ แก่แล้วล่ะค่ะ เริ่มแบบอายุเยอะแล้วค่ะ เราจะตำให้ละเอียดนะคะ ไปลงมือตำนะคะ ก็ยังไม่ได้ละเอียดนะคะ เราก็จะเอาเนี่ยน้ำตาลกับ ไอเนี่ยใส่ไปเลยค่ะ ผงชูรสนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ มันจะได้ละเอียดเข้ากันดีนะคะ ลงมือตำกันต่อค่ะ เนื้อปลานะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตำนะคะ ลงมือตำกันต่อค่ะ ใส่พริกป่นค่ะ พริกป่น ใส่พริกป่นแล้วก็มะนาวเนาะ มะนาวบีบเลย โอเค ลงมือตำอีกนิดนึง ใส่น้ำปลาร้าค่ะ กลิ่นหอมหอมเลยนะคะ แล้วก็ผัก ไปเลย เสร็จแล้ว แค่นี้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ลาบเห็ดขอนขาวนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ สไตล์ของรักเองนะคะ คืออยากกินอะไรรสไหนก็ใส่ลงไปตามนั้นนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เผ็ดลงไปนะคะ ใครชอบกินผักก็ใส่ผักลงไป ใส่ผักชีผักต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอดีว่าของเรามันหมดนะคะ ก็เลยใส่เอาที่มีที่สะดวกนะคะ ก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ